วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป
เป็น วิมานอยู่บนดิน
การแข่งขันที่คะแนนห่างกันถึง 89-12 กับข้อเสนอวัดใจเงินสด 100,000 บาท
ผมจะนับย้อนหลังจาก 3 สิ้นสุดการนับถึงหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะนับแล้วนะครับ 3 2 คุณมุกรับข้อเสนอ 100,000 บาทจาก The Winner Is ครับ ดังๆเลยครับ นั่นแปลว่าแน่นอนแล้วนะครับผู้ชนะในรอบนี้คุณซิน แต่เราจะมาดูกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณมุกนั้นถูกหรือผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ คุณซีนครับโอ้โห คุณซีนคือ The Winner Is ในรอบนี้แน่นอนแล้วครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณมุกด้วยครับกับเงิน 100,000 บาท สุดยอดครับเชิญครับคุณมุกครับ ดังๆเลยครับส่งเธอหน่อยครับ คุณซินไปพักรอด้านข้างก่อนนะครับ นั่นแค่คู่แรกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปสนุกกันต่อในคู่ที่2ของ The Winner Is ครับ
คุณเอจุฑารัตน์กับคุณอ้ำณภัทร
รอบต่อไปต้องเจอ นักร้องที่มีดีกรีค่ะก็เข้มข้นขึ้นมานิดนึงถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็ โฟกัสมาที่ตัวเองดีกว่าค่ะทำของตัวเองให้มันดีที่สุดแล้วก็ออกมา 100% อย่างที่ตั้งใจไว้ ยังไงคิดว่ามันจะ ดีแน่นอนค่ะโชว์ออกมาดีแน่นอน
สวัสดีครับอ้ำนะครับณภัทร แก้วดวงใจนะครับเรียนอยู่ชั้นปีที่2คณะสัตวแพทยศาสตร์ม.เกษตรศาสตร์ครับ อยากจะเป็นสัตวแพทย์ที่ ร้องเพลงเพราะครับ ร้องเพลงไปด้วยระหว่างทำงาน คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกับแม่ก็ทำงานหนักแล้วก็ เราก็อยู่กับยายมาตลอดนะครับทีนี้ถ้าเกิดได้10 ล้านเนี่ย พ่อกับแม่ก็จะได้ไม่ต้องทำงานที่ตอนนี้ต้องหาเงินมาส่งเราเรียนหรือว่า ใช้ชีวิตต่อไปอ่ะตอนนี้ยายก็แบบอายุ เยอะเยอะมากแล้วถ้าเกิดพ่อกับแม่ได้ออกมาก็จะได้พาเขาไปโรงพยาบาลได้ดูแลใกล้ชิดในช่วงเวลาสุดท้ายของคุณยายครับ ฝากถึงคู่ต่อสู้นะคะว่า อย่าคิดว่าอ้ำผ่านเข้ามาด้วยการจับฉลากแล้ว คิดว่าเจอกันเรารอบต่อไปจะหมูหมูนะฮะ เต็มที่แน่นอน
เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับคุณเอ ควักหัวใจเชิญครับ
สนุกตามกันได้ช่วงนี้นะคะ หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคนไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลยรักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ อ้าวขอเสียงคนมีหัวใจหน่อยแล้วควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อได้ไหม ก็รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง ก็รักนั้นเชื่อกันลำบากไม่อยากเสียใจครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ก็ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อได้ไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย
โอ้สุดยอดนั่นแหละครับเอาล่ะมาต่ออีกคนหนึ่งดีกว่านะครับคุณอ้ำกับเพลง Happy เชิญครับ
<laughs> It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm hot air balloon that could go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Let's clap along with me. Clap along if you feel like a room without a roof. So clap along If you feel like happiness is the truth. Clap along if you feel like happiness is to you. So clap along if you feel like that's what you wanna do. You come back news, talking this and that. So give me all you got, you won't hold back. Ooh, I should probably warn you, I'll be just fine. Well, no offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. <laughs> So clap along if you feel like happiness is the truth. So clap along if you feel like happiness is to you. So clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, cannot.
โอ้โห101 คนบน W ครับคุณต้องเลือกแล้วนะครับ สนุกสนานมากหมดเวลาของดวงแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของฝีมือล้วนๆ101 คนบน W ครับเชิญโหวตครับ และตอนนี้นะครับ101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห62 ต่อ 39 เรายังไม่รู้คะแนนไหนเป็นของใครนะครับบนเวทีนี้คะแนนอย่างเดียวไม่พอครับคุณต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆครับเพราะฉะนั้นผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสดในรอบนี้ 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คุณอ้ำครับ การแสดงเมื่อสักครู่นี้คุณคิดว่าคุณชนะหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ว่าจะชนะไหมแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าลอง happy ได้ happy มากแล้วก็ คนในห้องส่งก็ดู happy อะครับ
คำถามเดียวกันครับคุณเอครับ คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ของคุณนั้น
ค่ะ
คุณชนะหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ลองควักหัวใจ จูลี่ออกมาทุกคนแล้ว คะแนนเป็นของเอแน่นอนค่ะ
โอ้
เป็นผู้ชนะ ว้า
คะแนนแบบนี้ก็ยากเหมือนกันนะมันไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้ใกล้กันเกินไป
ค่ะ
แต่เพื่อให้การตัดสินใจครั้งนี้ง่ายขึ้นนะครับ ผมมีหนึ่งท่าน ที่จะให้คำแนะนำกับการแสดงเมื่อสักครู่นี้ ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับ ดูจากคะแนนก็ขาดนะครับ แต่ก็ไม่ขาดลอย น้องเอเนี่ยเลือกเพลงเหมาะกับตัวเองมากๆเลยเริ่มทำให้การแสดงดูมั่นใจไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ โชว์มันดูเป็นเหมือนการแสดงในผับมากไปนิดหนึ่งผมก็เลยแบบ มันเลยเสน่ห์อะไรบางอย่างมันหายไปมันเลยทำให้ไม่น่าค้นหา นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งอาจจะผิดก็ได้ ส่วนน้องอ้ำนะครับ ก็ขอบอกว่าเราชอบมากที่เลือกเพลงนี้นะครับ มันร้องยากนะแล้วก็อ้ำก็ทำได้ดี เสียงคุณเป็นคนเป็นเสียงที่มันเป็นผู้ชายเสียงเล็กๆแปลกๆอ่ะมันก้ำกึ่งจะเหมือนฟังเสียงผู้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า สำหรับรสนิยมในการฟังเพลงผมอาจจะ ค่อนข้างจะ ชื่นชอบมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนึ่งครับ พวกเราอยากรู้ครับสุดท้ายแล้ว พี่หนึ่งโหวตให้ใครครับ
พูดสักขนาดนี้ก็ต้องให้น้องอ้ำครับ
หนึ่งคะแนนเป็นของคุณแล้วนะอ้ำยังเหลืออีก100คะแนนซึ่งยังไม่รู้เหมือนกัน ผมจะนับถอยหลังจาก3นะครับ สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการตัดสินใจนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ101คนมน W ครับ คุณเลือกใครครับ อ้ำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือให้เอด้วยนะครับผมกับความเชื่อมั่นและความเจ๋งของเอนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณเอมากๆนะครับ สุดยอดมาก
ช่วงหน้าการแข่งขันในรอบ Final Round
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน
ใครจะได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์คนสุดท้าย ที่ผ่านเข้าไปชิงเงินสด 10 ล้านบาทในรอบ Grand Finale สักครู่